ทหารมีไว้ทำไม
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 แม้ไม่มีใครรู้แต่เรารู้
ขอบคุณที่รักกัน
เรามีหน้าที่ที่จะต้องเข้ารับการศึกษาอบรมในการศึกษาภาคบังคับ
แล้วครูต้องทำยังไง เราถึงจะเข้าเรียน
งั้นครูก็ลองเดินมาหาพวกหนูโดยไม่ต้องใช้ไม้เท้าดิ
พ่อแม่มีหน้าที่ที่จะต้องอุปการะเลี้ยงดูบุตร เช่นเดียวกันกับที่บุตรจะต้องมีหน้าที่กตัญญูแล้วก็ดูแลคุณพ่อคุณแม่
ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน
มันก็ไม่ต่างกันครับ ถ้าหากว่าเราคิดว่าคุณพ่อคุณแม่เป็นผู้อุปการะเลี้ยงดูเรา
ในวันที่ปัญหา ถาโถมเข้ามาใส่
แผ่นดินก็เป็นผู้มีอุปการะเลี้ยงดูให้เรามีที่อยู่ที่อาศัยที่เติบโตเติบใหญ่ในการทำมาหากิน
จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร
เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ใช่เรื่องที่แปลกครับสำหรับมาตรา 50 วงเล็บ 2 ที่จะบัญญัติให้ว่าเรามีหน้าที่ที่จะต้องป้องกันประเทศ และชายไทยมีหน้าที่ที่จะรับราชการทหารเช่นเดียวกัน
ก็รู้ดีว่าไม่พอ แต่ขอทำให้ดีที่สุด
ในฐานะที่เราเป็นบุตรของแผ่นดินที่จะดูแลแผ่นดินในฐานะที่เป็นแผ่นดินเกิดของพวกเราครับ
สักวันหนึ่งฉันอาจต้องล้มลงอีกใครจะรู้
การเกณฑ์ทหารจะมีความสำคัญอยู่ทั้งหมด 4 ด้านด้วยกัน ด้านที่1ครับก็คือเรื่องของเศรษฐกิจ
อยากมีเงินเดือนอยากมีตังค์ใช้อะไรอย่างเงี้ยครับใช่
ทำไมถึงอยากเป็นทหาร
อันนี้เป็นการส่วนตัวอยากเป็น
เขาอยากเป็นเพราะความชอบส่วนตัว
ส่วนที่2ครับคือด้านของสังคมก็คือเรื่องของความมั่นคง ไม่ใช่เพียงแค่เฉพาะความมั่นคงนะครับในกรณีที่มีเหตุฉุกเฉินในกรณีที่มีน้ำท่วมหรือกรณีต่างๆที่ต้องการแรงงานทหารเนี่ยแหละครับจะเป็นกำลังสำคัญที่จะช่วยสังคม
แต่ถ้าเธอไปด้วยกันอยู่ ก็ไม่หวั่นกลัวเท่าไร
ส่วนที่3ครับเรื่องของสิ่งแวดล้อมเราคงจะเห็นนะครับภัยรอบนอกด้านต่างๆเนี่ยเรามีภัยคุกคามมากมายโดยเฉพาะในมุมของป่าไม้ในมุมของพรมแดนต่างๆทหารก็จะเป็นผู้ที่มีความสำคัญในการปกป้องพื้นที่และก็ดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม
คือบริเวณที่ช่วยเราในการ รักษาพรมแดนของประเทศไทยคือกองร้อยทหารพรานที่ 2307 นะครับ อยู่บริเวณที่เป็นปราสาทเขาพระวิหารที่ศรีสะเกษที่อยู่ในบริเวณที่เป็นข้ามพรมแดนระหว่างไทยกับกัมพูชาครับ
ครับเรื่องของวัฒนธรรมก็คือประเทศไทยครับอาศัยเรื่องของการเกณฑ์ทหารในการเสริมสร้างค่านิยมและวัฒนธรรมที่ดี ในเรื่องของวินัย ในเรื่องของความสามัคคีและที่สำคัญครับเรื่องของความเสียสละและรักชาติครับ